ยิงปาดตัวนี้ไม่ดีครับ หลุดจอไป เดี๋ยวครึ่งแรกนี่ก็ผัดกันลุกผัดกันรับนะครับโอกาสส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าพอๆกันครับยิงดี ยังสูสีครับยังดูไม่ออกครับทั้งคู่ เอาเยอะทางซ้ายครับใส่สั้นๆตรงกลางยัดเข้าไปออกข้างขวามา บีสูงเลยครับตอนนี้พินมาโนด ออกทางซ้ายมาจับแล้วเล็งเล็งแล้วยิงยิงวันนี้ไม่ตรงกรอบครับมานี่ครับ ยกมาโอ้โห ยิงไม่โดนครับมา
โอ้ว้าวครับ
จุฬาด้วยปะ
โอ้
โอ้ยจริงๆไม่โดนครับฮะ
บอลมาอยู่ที่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับหนึ่ง ไทยมาลูกนี้ติดครับ
ยก ถือไปเตรียมตัวเลยนะฮะเครื่องแต่งกายพร้อมเลยครับวันนี้ไม่เลทนะฮะ บอล จะได้เสร็จกันไวๆกลับบ้านไวๆครับมีเวลาฉลองฉลองอะไรกันเล็กน้อย อ้าวโอ้โหนี่จ่ายผิด <laughs> อ่า โอ้ยยิงอยู่ที่ข้ามคาน ยังดูไม่ออกครับ
ฮะ
ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงครับสูสีจริงฮะ
อ๋อ
เปิดยาวออกพักลง โดดโฉบเล่นครับหน้าแล้วดีดมาตรงนี้ทางซ้ายไม่ได้แล้วหลุดเข้าไปไหลมาติดครับสวนแล้ว สวนมาแล้วเสือน้อยเนาะ เสือน้อยยังมาอยู่เสือน้อยตู้ขาซ้ายหมดแรงครับแม่ โอ้แกล้องมาไกลครับจากแบ็คขวาเลยครับ
ขาซ้ายหมดแรง
เออหมดแรงซะก่อน
โอ้ฟาวครับ
ตัวนี้ฟาวครับจากด้านหลัง
ข้างหลังนี่ค่อนข้างแน่นอนครับฟาวแน่นอนครับใจเย็นๆครับ
ดีเจ
บอลทางขวาไหลเข้ากลางมาจังหวะนี้เจ้านี่ได้แต่น่าเล่นมาครับ แต่ว่าดักไม่ได้ไถไปไถไปวันนี้ไถมาอยู่โอ้โหนี่ไถจนเบอร์หนึ่งแล้วครับสรุปตัดเบอร์อะไรแล้วเนี่ยตอนนี้ไถกันอยู่ครับโอ้โหอ่า
ขอเกียนไปเลยเลยครับ ถ่ายซะขนาดนี้
โอ้โหล็อกสวยครับหมายเลขแปดจิ้มเข้ามาไม่มีใครเลยครับโอ้โห เดี๋ยวบอลเล่นได้ครับหมายเลขสิบห้าล็อกหนึ่งทีรูปร่างสูงใหญ่กำลังล้ำเลิศโอ้โหจะโดนดักพี่บอลจังหวะนี้ทางซ้ายขึ้นมาแล้วครับ
ที่บอลครับที่บอล
จ่ายติดแล้วเข้ามือประตู
ต่อที่บอลครับเล่นต่อไปครับ เปิดมาติดขาด้านบนเป็นลูกทุ่มของด้านเหลนยะปรับ
นี่ครับ ฉลับตะข่ายด้านบนนี้ถือว่าเป็นลูกบอกข้างไปนะฮะ
ขอแค่เพียงสัมผัสครับนั่นครับเป็นลูกทุ่มทันที
สิบเก้านาฬิกาไม่ได้ลิขสิทธิ์ ถือว่าโดนลิขสิทธิ์ครับเซเว่นซอฟชอบจับลิขสิทธิ์ไปช่วงหลังครับ แบกใหญ่แบกใหญ่ แต่ต้องไม่ได้นะฮะอันนั้น เล่นทางขวาครับ ยัดเข้ามาหมายแปด แปดไปต่อล็อกเข้ากลางล็อกมาจังหวะนี้เล็งแล้วโอ้โหไม่มีเพื่อนขยับครับยังแตะแน่นอยู่ทับชิงเอาชิงโอ้โหดูครับเทคนิค แล้วยิง ติดครับจะสวนได้ไหม จะโอ้โหดูครับเก็บสูสีแล้ว ถึงจังหวะอยู่ให้คืนกลับไป ตั้งใหม่เลยครับที่แดนหลังโอ้โหดูฮะ ผ่านกันต่อเกมครับเสียบอลค่อนข้างง่ายอยู่แล้วทั้งสองทีม แปดช้าครับโดนจิ้ม เห็นนะครับโอ้โหล็อกสวยครับตอนนี้ หลอกแล้วดูครับงัดเข้ามา ดังได้อยู่ทางซ้าย เกมตอนนี้ดูเหนื่อยๆเลยครับทั้งสองทีมเหมือนเดินกันเล่นแล้วครับดูครับแล้วไปแล้วทางขวายิงอยู่วันนี้เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยครับหมายเลขแปดครับมาเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของทีมครับยิงให้เสือน้อยขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งไปแล้วฮะ โอ้โหนี่ยึดค่อยๆต่อบอลกันมาเลยครับเชนก็เดินต่อด้วยซ้ำครับ แล้วหลุดเข้าไปยิงจังหวะนี้เสาแรกครับหายไปเลยครับหมดทีมเรามาจะเซฟครับเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับจอไล่มา ขึ้นเลยขึ้นนำครับไม่ใช่ไล่มา ขึ้นนำสองหนึ่งบอกไล่มา คืนนี้เมื่อคืนดูโปรตุเกสเยอะไปหน่อยเอาบอลโนดจีจ้าโอ้โห สกัดทิ้งลงไปได้ก็จังหวะนี้เตะปูมฮะโอ้โหเซนเตอร์นี่ไวจริงๆครับ ที่เส้นเลยฮะ ถอยที่เส้นเลย
สิบแปดครับที่เส้นขาวครับที่เส้นขาวในกรอบนะครับที่เส้นขาวในกรอบครับ อีกครับ
ถ้าเส้นขาวไม่รู้จักถามเจ้าแป๊บได้ครับเจ้าแป๊บนี่ตกขาว
ฮะ
จะสวนได้ไหมฮะไม่ได้ครับลูกทุ่มมา วันนี้จะมีสี่คู่พรุ่งนี้อีกสามคู่นะฮะ ตอนนี้มีสิบสี่ทีมครับล่าสุดอัปเดตมีสิบห้าทีมครับโอ้โหโยกกระแทกข้างหลังเลยนี้ ดึงไม่ว่าอะไรเล่นมาจังหวะนี้ไหลไหลไปเจ็ดฉีดยาทิ้งครับโอ้โห นี่ฮะ ลูกเตะมุมครับ เดี๋ยวยากกลับ เตะทิ้งเอาแล้วครับจะสวนหมายเลขสิบแปดแบ็กซ้ายจอมลุยแบ็กซ้ายจอมลุยให้มาโอ้โหโล่งเลยครับสามคนตัวนี้ช้าไปหรือเปล่าวันที่เจ็ดแล้วก็มาเป็นแปด ยึดครึ่งครึ่งโอ้โหข้อจริงๆครับจริงๆมาดิโอ้โหตรงตัวครับมา โอ้โหดูครับเคลื่อนมาหมายเลขเจ็ดเซนเตอร์นี่อ่านตลอดครับ
ค่อนข้างโดดเด่นแล้วหมายเลขแปดครับ
นี่ครับ โอ้โหนี่ แล้วเตะข้างหลังจังหวะนี้ฝาก็ขอโทษด้วยนะฮะ
โอ้โห เจ้าดิวระวังด้วยครับ
จังหวะหมายเลข
ฟาวหลายครั้งเราจะระวังด้วยครับ
หมายเลขแปดนี่บอกว่าสายครึ่งครับโอ้โหจังหวะครึ่งจังหวะจับบอลล็อกบอลนี่ทำได้ค่อนข้างเนียนตาเลยครับ เปิดยาว เอาโฉบถึงด้วยเจ้าต้าแต่ออกไปก่อนครับนะ ลูกทุ่มครับ ทุ่มไกลมา จับบอลลงได้ครับ ถึงกลับไปเซนเตอร์ฮาฟออกทางซ้ายมาเลยครับ ค่อยๆเล่นมาครับ ดูครับไม่มีเพื่อนมารับบอลครับต้องเตะให้จังหวะนี้ไม่ดีครับดูครับตอนนี้เลยนะป่ะ ถ้าโดนกดดันเอามากๆนี่ก็
ท่วมครับท่วมครับ อ่า
ติดครับติดเริ่มติดเริ่มสอบสอบ เออ
ตานี่เห็นเขาทุ่มมานานขอเตะบ้างครับ
ต้ามันก็ไม่ได้เล่นมาเพิ่งสองสามนาทีนะครับเขาก็เล่นกันมาตั้งนานเลย
เออ อยู่ดีมาเตะเฉย
ธโนดอิวาโนดสวยกับเจ้าดิวดิวตอนนี้เอายิงด้วยซ้ายประตูเซฟครับ เอามาทางซ้ายแลกคืน ทางซ้ายไอ้เข้ากลางนี่ครับตัวตามเกมครับขอโทษไปนะฮะหนักเบาไงก็ไปกันแล้วตอนนี้ทุ่มลงแล้วยังสกิดที่บอลได้ครับโอ้โหทำให้เสียจังหวะครับดูครับจะยิงด้วยซ้ายก็ไม่ได้ลูกทุ่มต่อ ไปหน้าฝั่ง เอาแล้วบอลลุกเข้าไปโอ้ยเตะทิ้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ผมเดินไปถ่ายครับพี่ ลืมลืมครับ หลุดเข้าไปแล้ว ทีจ้าโอ้โหมุมมันแคบไปหน่อยฮะ
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวครับทางด้านเสือน้อยครับ
ฮะ โอ้ยมันเลยครับบอกเลย
เอา ตาออกครับแล้วใครลงมาไม่รู้ครับ
หมดตังค์แล้วครับ แหวกครับหมายเลขแปดโอ้วันนี้โดดเด่นมากครับ ชื่อเสียงเรียงนามเป็นใครครับเดี๋ยวมารายงาน live score กันด้วยนะฮะ มาแล้วเอาอีกแล้วหรือเปล่าล็อกเข้าซ้ายซ้ายก็ได้ครับโอ้โหฉลับกันจังหวะนี้ โดนไปผมเส้นที่แปดครับ
นับขนาดนั้นเลยเหรอ ละเอียดเยี่ยมจริง
เอาครับจังหวะนี้เป็นลูก เตะ มุมเข้ามายิงใส่ก่อยโอ้โห แล้วจะสวนเลยครับทางซ้ายครับวิ่งปรีมาเลยครับมาจังหวะนี้เอาจะจับบอลลั่นโดนสกัดทิ้งอย่างเดียวก็โอ้โหวันนี้เจ็ดกับแปดครับโอ้โหเจ็ดแปดครับงวดนี้ ทำได้ดีเลยครับทางด้านเสือน้อยพี่เข้ากลางมายิงกันบอลนี้แม่ไม่ตรงกรอบครับหลุดออกไปสิบนาทีสุดท้ายครับ เอาสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายแล้วนะฮะ
เพลงนี้แหละเพลงนี้แหละ
ฮะ
เพลงพอดี
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยมันไปเองครับ
โอ้
เอาปั๊มมันมาได้จังหวะนี้ไล่ต่อมาเรียบร้อยครับโอ้โห สามประตูต่อหนึ่งฮะ เสือน้อยครับทิ้งห่างไปแล้วครับอีกหนึ่งลูกโอ้โหเป็นคู่เสียบอลกันหน้าปากประตูอีกแล้วเหลือย่าปลั่ง โดนสวนกลับมาเรียบร้อยครับ บอลเปลี่ยนทางซ้าย โชว์ เอาดักได้เอาเลยครับยังมีเวลานะฮะแปดนาทีแต่รู้ต่อไปโอ้โหจังหวะนี้ไม่เข้าใจกันครับ เวลายังมีครับเวลายังมีถ้าได้ประตูต่อไปไวๆนี่บอกว่ายังมีเวลาอยู่ครับ ตอนนี้พี่บอลครับ เอาแล้วมาโนดมาโนดมาโนดล็อกเข้ามาจับนิ้วยิง โอ้โห ฉลาดครับเตะมุมอ่า เอาแล้วจังหวะนี้ลูกเตะมุมฮะ ล็อก แล้วมาโดดโอ้โหสายไถครับโอ้โหดูฮะแล้วตัวสวนกลับ วนกลับตัวนี้แมนรับเข้าซองสบายครับบอลออกทางขวา ที่สามให้มา ติ๊กติ๊กติ๊กเข้าซ้ายจริงๆโอ้โห อันนี้เบอร์แปดแต่ลงไปแต่ลงไปแล้วไปแล้วครับทางซ้ายไปแล้วยังไงครับล็อกกลับมาตัวนี้โดน มือจากตัวบังตัวบังเสร็จยังไงฮะตรงนี้มุมอับสับขาหลอกกันแล้วครับสับขาหลอกกันอยู่โอ้โหมองไม่เห็นครับ ขา
คนนอนอยู่ที่สับขาหลอกไงวะ
อ๋อเหรอ ยังมองไม่เห็น จินตนาการล้วนๆครับโอ้โหแล้วทุ่มในวันนี้ยกขาหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
เปล่าครับมึงก็มองเห็นไม่ช่วยกู ให้กูนั่งสับอยู่เลย
ก็มึงพลาดกูจะแย้งได้ไงไรบ้า
มองไม่เห็นครับ โอ้ เมื่อสักครู่นี้เป็นมุมที่บอกว่าอับครับ
ทำไมไม่ตัดตากตากมุมโล่งๆหน่อย
ครับผมไม่ยอมมาตากแดดนี่แหละอับหมดเลย เอาหลุดได้ไหมฮะ เอาแล้วครับตัวบางตัวบางตัวบางโอ้โหจ่ายมาสวยมาโน่ทำชิงสามแปดสามแปดโอ้โหไม่ได้ครับอ่า หุย พักลั่นครับจังหวะนี้ยังได้อยู่พี่มาโน่วันนี้นี่พยายามทำทุกอย่างเลยครับโอ้โห
บอลเดินขายด้านบนครับบอลเดินขายด้านบนครับ
พยายามที่เซตบอลต่อบอลอยู่ครับทำลำบากอยู่ฮะ เอาเลยครับ ทุ่มมา ยิงยัดเข้าไปโอ้ยเยอะมาโอ้ยแล้วโอ้ย
บอลออกแล้วครับบอลออกแล้ว
วันนี้ บอลออกไปแล้วครับโอ้โห กรรมกรเราเป่าช้าหน่อยนึงครับหัวใจเต้นวายเลย ในช่วงนั้นช่วง เตะทิ้งเอาเตะ สกัดตัวนี้ไม่ดีต้องรับได้ครับเป็นการสกัดครับจังหวะนี้
อ้าวเตะติดตาข่ายด้านบน
เอาละครับ เล่นนะห้าเล่นมา ห้านาทีครับเวลาเอาจากนั้นเราเอาโหไม่ปล่อยหรอกจ่าส่วนตรงกลางไล่ต่อไปมาโลดมาโลดให้มาแบบไม่ต้องมองครับโอ้โหยังได้อยู่คือเข้าไปดิว ให้มาติ๊กติ๊กทำไงฮะคือเข้าไปตรงกลางโอ้โหตอนนี้ขึงแล้วครับขึงแล้วแต่โดนสวนครับตัวนี้ปลาช่อนปลาช่อนมาแล้วปลาช่อนมาแล้วครับปลาช่อนโอ้โหตัวนี้ โอ้โหล็อกกลับมาเข้ากลางวันนี้มาเลยเจ็ดเซนเตอร์อัพมาขอโค้งโอ้โห จังหวะนี้อย่างกดสูตรครับโอ้โห เล่นนะ แป๊บแป๊บนึงครับ
ถึงเสร็จแล้วประตูมาครับผมเหลนย่าปากเขาต้องเร่งเลยครับเหลือเวลาอีกห้านาทีครับเปลี่ยนตัวครับเอายี่สิบสามออกครับ ให้ เปลี่ยนตัวอีกคนนะครับเป็นของเสือน้อย ถูเข้ามาครับเอาเตะไม่โดนแต่ว่ายังได้ครับเหลนยะปลัง ให้มาติ๊กติ๊กให้เขากลางมาที่มาโนด มาโนดจะพลิกฉีดยาลูกนี้เอาลงลงแป้เรียบร้อยครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสามก็เวลายังเหลืออีกประมาณสองนาทีครับ เอาครับ จากห่างสองลูกเหลือห่างแค่เพียงลูกเดียวครับโอ้โห เอาครับ เสือน้อยหมายเลขแปดลองยิงลูกนี้ใหม่ตรงกรอบ แล้วยังไงครับเป็นลูก อาจารย์บอกว่าทัดบอลครับเป็นลูกเตะมุมครับ
เอาเลยครับเวลาตอนนี้สองนาทีครับ
ใช่ครับ
อ่า เกมกลับมาสนุกเลยฮะสองประตูต่อสามแล้ว
ครับ
ยิงโอ้ย บนเสา ทางขวา แล้วก็มาลงลง แต่ไม่ดีสวนแล้วครับทางด้านของเหลนย่าปากมาแล้วก็มาโนดมาโนดทุกวันนี้ไหลไปจ่ายต่อมาติดครับโอ้โหเราวิ่งชนครับ แล้วยังได้อยู่ตัวนี้คือเข้าไปไอ้ทิ้งออกมาครับโอ้โห เอาแล้วเหลนย่าปาง จะมีฮึดได้ขนาดไหนครับ นาทีเศษครับ ก่อนทดเวลาบาดเจ็บทางซ้าย ย้ายเข้ากลางมาเอาเข้ามาโนดมาโนดมาโนด โดนจิ้มทิ้งโอ้โหวันนี้นี่หมายเลขเจ็ดนี่ใช้ได้เหมือนกันนะเซนเตอร์ ยิงวันนี้ก็ข้ามคานโอ้โห นี่ฮะ
ครับ
นาทีเศษนะครับคุณเราไปเต็มตัวเลยฮะหมดนี้ลงเลยนะครับ เปิดมา หักลงได้เล่นต่อไม่ได้เอาเลยครับเหลนย่าปลั่งเตะทีเดียวครับโอ้โหเสือน้อย เอากลับมาเอาโดดไหลได้ต่อไปมาที่ทงเตะก่อนสุดท้ายเตะทิ้งออกไปครับมาบอลโดนศีรษะครับวันนี้เป็นลูกเตะ
หนึ่งนาทีครับไม่รวมทดเจ็บครับหนึ่งนาทีไม่รวมทดเจ็บในครึ่งหลัง
มุมครับ เหลือทีนะครับไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ มุม ยิงโอ้โห มาโนดครับมาจังหวะนี้หมุนตัวแปดร้อยหกสิบองศายิงไม่โดนครับ
ฮะ
จอดเข้ามาด้านในหน่อยครับพี่ ด้านในนี้ก็ได้ครับ
เอาครับโดนกดดันครับเสือน้อยมีเป๋เหมือนกันครับจะยันอยู่หรือเปล่าครับ
เอาเลยครับ อ่าเสือน้อยตอนนี้หวีเป๋เลยครับ ไปเข้ากลางมา วิกจังว่าจะยิงด้วยซ้ายหรือเปล่ายัดเข้ามาในวันนี้เอาจอต่อยิงเรียบร้อย สกัดไม่ขาดครับเจ้าดิวครับหมายเลขไหนสามหรือเปล่า
ติ๊กครับติ๊กติ๊ก
ออกติ๊กเหรอโอ้โหวิติ๊กกิโลครับลักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โหตีเสมอครับ
แต่แน่นอนครับซัดด้วยซ้ายลุยตีเสมอไปสามสามครับทำเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังหนึ่งนาทีทำเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังหนึ่งนาที
โอ้ โห โอ้โหเสือน้อยเอาไม่อยู่ครับ เอาละครับช่วงนี้ทดเวลาบาดเจ็บจะมีเพิ่มอีกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้โมเมนตัมเกมมันไปทางด้านของเหลนยาปังแล้วครับ
ยิงเล่นยิงหืดครับเหรียญยับฝั่ง
โอ้โห นี่ครับ ฤดูกาลนี้เล่นสนุกครับทุกทีมครับสูสีแน่นอนฮะ เล่นฟุตบอลให้สนุกครับ เตะทิ้งอ่ะโอ้โห ไหลลูกพุ่มครับ กติกาของเราอย่างเดียวอีกอย่างหนึ่งนะฮะผู้รักษาประตูนี่ยืมกันได้นะครับแต่ตัวผู้เล่นนี่ยืมกันไม่ได้นะครับยิงว่าดีข้ามคาน กฎกติกาที่ มีมาอย่างช้านานครับในลีกประจำสนามเรา ตัวผู้เล่นที่ห้ามย้ายนะครับแต่ประตูไปยืมกันมาได้นะครับผู้เล่นเป็นประตูอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะฮะ อ่ะโอ้โหนี่ได้มุมเลยครับแม่เหมาะเลย ทางซ้าย นะเข้ามา ไหลออกไป หลุดเข้ามาแล้วเอาอีกไหมอุ้ยเตะครับติดครับ เตะติดอีกที
ระวังกันด้วยจังหวะห้าสิบห้าสิบครับเดี๋ยวบอลผมแตกครับระวังกันด้วยครับเดี๋ยวบอลแตก บอลแตกไปเดี๋ยวคู่ต่อไปไม่มีเตะครับระวังกันด้วยครับ
เอาแล้วโอ้โห ผู้รักษาประตูแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญสองทีม